ในที่สุดก็ได้มาชม Disney Immersive Animation ในไทย เป็นงานที่ฉลองครบรอบ 100 ปีของดิสนีย์และจัดที่ M Sphere โอ้พี่มิกกี้เมาส์ตัวสูงมากเลย ขอเข้ากลุ่มกับเอลซ่าและอันนาด้วยคน ซีนนี้เราก็จะเห็นภาพวาดการ์ตูนที่มีภูมิประเทศจากทวีปต่างๆ ทั่วโลกเลย อย่างเช่นภาพนี้ก็จะเป็นจากโซนอเมริกาเหนือ แล้วก็จะเห็นภูมิอากาศและลายเส้นของบ้าน ลักษณะของบ้านเนี่ยคล้ายๆโซนนั้นเลย ได้เห็นคุณวอลต์ดิสนีย์กับตัวการ์ตูนเหล่านี้ เอะชื่อว่าอะไรนะ เราได้เห็นโต๊ะทำงานของผู้สร้างการ์ตูนดิสนีย์แล้ว เจ๋งมาก ไอเราก็เหลือบไปเห็นโน้ตบนโต๊ะทำงานที่เขียนว่า "There's no magic in magic. It's all in the details." ไม่มีเวทมนต์ในเวทมนต์ทั้งหมดอยู่ในรายละเอียด ถัดไปก็จะได้เห็นงานศิลปะของงานเอฟเฟกต์นะคะ การที่เราจะได้การ์ตูนแต่ละเรื่องเนี่ยต้องวาดเอฟเฟกต์หลายภาพมากเลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย อันที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นตัวอย่างเอฟเฟกต์ตอนที่ซินเดอเรลล่าเปลี่ยนชุดจากชุดทำงานเป็นชุดราตรีไปเต้นรำสวยๆค่ะ ถัดมาเราก็มาดูหุ่นจำลองในเรื่องต่างๆกัน เช่นเรื่องนี้มาจากเรื่อง Frozen แน่นอน และก็เรื่องนี้คืออะไรเอ่ย โมอานา ถัดไปเราก็ได้เห็นศิลปะการพัฒนาตัวละคร เวลาตัวละครนั้นมีความสุข เศร้าเราก็เห็นในแต่ละหน้าตาต่างๆ แล้วเราก็สามารถฝึกวาดภาพการ์ตูนด้วยนะ ถึงเวลาเข้าชมดิสนีย์แบบ 360 องศาแล้ว เข้าไปสายรัดข้อมือมีสีเหลืองด้วย แล้วก็ได้เล่นสนุกกับพื้นที่เหมือนจริงมากๆเลย ภาพยนตร์เริ่มฉายแล้ว พี่มิกกี้เมาส์เปลี่ยนชุด หาตำแหน่งที่เหมาะๆมองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็นั่งชมภาพยนตร์แบบนี้ได้เลย มี Baby Lion King มาชมภาพยนตร์กับเราด้วย เหมือนกับในซีนนี้เลย ความประทับใจในวันนี้ก็คือ เราได้ฟังเพลงที่ให้กำลังใจกับเราก็คือเพลง Try Everything และรู้สึกว้าวที่ได้ชมแอนิเมชันที่มันสมจริงขนาดนี้ เราสามารถเดิน สามารถเต้นไปกับเพลงที่เราชอบ และสามารถร้องเพลงที่เราชอบได้เลย และเราและเด็กๆที่มาชมก็ได้เล่นสนุกกับ bubble ที่ปล่อยออกมาระหว่างชมภาพยนตร์ด้วยนะคะ ปล่อยออกมานานทีเดียวเลย และเราก็ได้เห็นพี่มังกรสุดน่ารัก เพื่อนๆจำได้ไหมว่าจากการ์ตูนเรื่องอะไร ฉากโคมลอยฉากนี้โรแมนติกสุดๆเลย เพื่อนๆจำได้ไหมว่าจากเรื่องอะไร สำหรับคนที่รักและอยากดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สมจริงของดิสนีย์ก็ไม่ควรพลาดเลย